สวัสดีพี่น้อง กินอิ่มนอนหลับครับ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ผมสิพามากินข้าวเด้อครับเด้อ พามากินป่นปลาพี่น้อง ป่นปลาแคนๆ นี่ ผักหลากหลายครับ นี่ผักกาดขาว ผักชี อันนี้เขาเอิ้นหยังเนาะ ใบผักขะแยงครับ ผักชีลาว อันนี้เป็นหอมบัวครับ ส้มหอมบัวกับส้มกะหล่ำ อันนี้ผมซื้อเข้ามาเด้อครับเด้อ ส่วนไอ้ป่นนี่ผมตำเองเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งป่น เบิ่งป่นผม เอ้า ตำแคนๆ พี่น้อง คิดฮอดไฮ่คิดฮอดนา พากินแต่กุ้งหมึก อาหารทะเลอะไรครับ เบื่อเลยพี่น้อง มื้อนี้ผมพามากินข้าวครับ ผมกินข้าวเจ้าเด้อครับเด้อ ข้าวเหนียวบ่ได้ซื้อมาครับ ก็ย้านพี่น้องเบื่อกันเนาะ พามากินผักนะครับ หลากหลายเลยมื้อนี้ อ่ะ พี่น้อง เว้าหลายน้ำลายเหนียว ไปกินกันเลยครับ เบิ่งป่นผมเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตใส่มือเด้อครับนี่ เอาตามเฮามักแหละพี่น้อง ตามถนัดนี่ครับ ป่น ป่นแคนๆ หอมผัก ส้มกำลังพอดีครับ สดบักนาว ส้มกำลังพอดี ผักชีลาวครับเนี่ย ผักหลากหลายพี่น้องเนี่ย ยกมาเป็นสวนโลด โอ้ย ป่น เด็ดดีๆ ป่นผมเทใส่ถาดโลด <laughs> จะง่ายดีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บนำกันครับ กินข้าวเช้าพี่น้อง ไผสิไปทำงานก็กินข้าวให้อิ่มครับ จั่งสิได้มีแฮงครับ สู้ต่อไปครับ ผักกะแยงหอมนี่ครับ กินป่นกันเป็นคิดฮอดบ้านครับพี่น้อง ป่นแคนๆ ไปเนี่ย คันสมัยผมเด็กน้อย เฒ่าแม่ลาวมาให้กินแคนๆ ไปเนี่ยครับ ลาวว่ามันเปลืองว่าซั่น ใส่น้ำปลาแดกต้ม ใส่น้ำหลายๆ จั่งบ่เปลืองแล้ววะ ต้มเนาะ สมัยตะกี้เนาะ ส้มหอมผัก โอ้ แซ่บครับ คุยคำใหญ่ๆ พี่น้อง ผักชีจีน บ่งามปานใดหรอกครับ กินคือเก่า ว่าแต่บ่เบื่อได้เบิดผมอะ ว่าแต่กินผักอะ ผมกินได้เบิดซุอย่างนะครับ ให้แต่ว่าผักอะมันกินน่ะมันเข้ากันบ่กับเมนูที่เฮาเฮ็ดเท่านั้นล่ะพี่น้อง กินแบบบ้านๆ กินแบบง่ายๆ เด้อครับเด้อ มื้อนี้เด้อ เมนูคิดฮอดบ้านครับ ตำป่น ป่นปลา ป่นปลาทูเด้อครับเด้อ ผักกรอบดีครับ คำใหญ่ๆ ดอกพี่น้อง โอ้ เหี่ยแล้วบัดนี้ <laughs> บ่เป็นหยังครับ กินผู้เดียวคือเก่า หมาเห่ารถพี่น้อง เห่ารถซุมื้อครับ น้ำส้มผักหอมนี่มันซดได้อยู่ครับ มันบ่ส้มปานใดนะครับ มันส้มแฮงนี่อย่าไปซดเด้อพี่น้อง ท้องเสียเด้อครับ กำลังพอดีครับ น้ำใสๆ คันน้ำขุ่นๆ แบบเหลืองๆ ก็อย่าเด้อพี่น้อง ท้องเสียแท้ กินข้าวกับป่นกับผักกินได้หลายครับ แต่บัดยามเด็กน้อย พ่อแม่พากินแต่ป่นหลายก็จ่มเลย <laughs> ใหญ่มา มาอยู่ไทย อยู่ กทม. นี่ โอ้ แล่นหาแต่ป่นน่ะพี่น้อง โอ้ย ผักขะแยงคือหน่อยเนาะ หอมอยู่ ผักขะแยงครับ ใส่สดๆ กับป่น หอมหอมพี่น้อง คุยเข้าไป ป่นแข็งๆ เอ้ย คัก ผมขั่วพริก ขั่วกระเทียม ขั่วหัวหอมแดงใส่ครับ เฮาใส่น้ำมันจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง เวลาเฮาขั่วมันจะได้สุกไว พวกพริกพวกกระเทียมมันจะได้หอมครับ แล้วเอามาตำใส่กับปลาทูทอด เบ้ย สุดยอดครับ ใส่ช้อนจับแหน่ ใส่มือแหน่ <laughs> ปะปนกันไป มา เอาเมนูมากินอ้างพี่น้อง ให้พี่น้องคิดฮอดบ้านครับ ป่นปลาป่นกบนี่ เออ เพื่อพี่น้องอยากครับ มันเบิ่งคลิปแล้วอยากก็ไปซื้อเฮ็ดกินกันครับผม ลูกอีสานเฮาเนาะ อยู่ใน กทม. ก็สู้กันต่อไปพี่น้อง ข้าวเบิดเลยพี่น้อง ข้าวถ้วยบักใหญ่เด้อพี่น้อง ข้าว ผมว่าจะซื้อข้าวเหนียวมาครับ แต่ข้าวเหนียวเวลาเขาซื้อเขามากิน เขาใส่ในถุงเนี่ย มันบ่แม่นข้าวเหนียวนึ่งใหม่ ผมว่าบ่แซ่บพี่น้อง คันข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ ฮ้อนๆ โอ้ อันน่ะผมโอเคอยู่ เบิดข้าว เสียดายส้มผักบัว โอ้ ป่นแคนดีขนาดครับ มันโดนได้กินข้าวกับผักกับหญ้าก็แซ่บคือกันตัวละพี่น้อง อ้าว บาดนี้ ขออนุญาตกินน้ำก่อนพี่น้อง อิ่มครับ พี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ดูแลเจ้าของแหน่เด้อพี่น้องเด้อ โควิด-19 ระบาด ไปไสมาไสก็เบิ่งเจ้าของดีๆ พี่น้อง ไปตลาดก็เลือกไปช่วงเวลาคนน้อยๆ พี่น้อง อย่าไปเวลาช่วงฉุกเฉินคนมันหลาย อันตรายครับ ผมไปตลาดผมไปแต่บ่าย 3 ครับ ซุมื้อนี้ แล้วสุดท้ายนี่ก็ฝากพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้ผมนำแน่ครับ กดกระดิ่งไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ผมจะได้อยากเฮ็ดคลิปดีๆ ออกมาให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ ผิดพลาดหม่องใด บ่ดีหม่องใดติชมมาได้เด้อครับเด้อ ผมจะได้สิเอาไปปรับปรุงตัวเจ้าของครับพี่น้อง อยากให้ผมเฮ็ดเมนูหยังก็บอกมาได้ครับ ถ้าผมเฮ็ดได้ผมสิเฮ็ดให้เบิ่งแน่นอนครับ ตามกำลังต้นทุนผมพี่น้อง ตอนนี้ ณ เวลานี้ผมเฮ็ดตามผมอยากกินพี่น้อง เพราะว่าคนติดตามก็บ่หลายเนาะ เบิ่งบ่หลาย ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ พี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาเบิ่งกันครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ